ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะ หลังจากที่ หวยออกไปแล้วเนาะลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับ พี่น้องได้รับชมกันนะครับซึ่งก็ ในงวดนี้เนาะหรือว่าวันนี้นะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทาง หวยฮานอยนะครับ งวดประจำวันที่ สิบสามสิงหาคมนะครับ งวดวัน วันอังคารนะครับวันอังคารที่สิบสามสิงหาคมนะครับ ซึ่งก็ งวดที่ผ่านมาเนาะ งวดวันจันทร์ที่สิบสองสิงหาคมนะครับ ก็ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปเนาะก็ เข้าหนึ่งคู่หนึ่งนอยนะครับก็คือ เข้าล่างนะครับนอยเฉพาะกิจนะครับหนึ่งสี่นะครับ ส่วนตัวเลข ตัวเลขในตารางนะครับที่ลุงไม่ดึงมาวางเนี่ยก็ มาเข้าอยู่ สองคู่เนาะสองคู่สองนอยก็คือ บนนะครับบนนอยพิเศษนะครับเก้าหก แล้วก็ นอยปกติ ก็มาบน สองห้านะครับท่านที่ จับชุดเพิ่มเติมเนาะก็อาจจะโชคดีกันไปนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดวัน วันอังคารนะครับวันอังคารที่สิบสามสิงหาคมเนาะลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับมาดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำผลลัพธ์มาลงใน ตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่สิบสามสิงหาคมหกเจ็ดนะครับผลลัพธ์ที่ได้เนาะ แถวที่หนึ่งนะครับหรือว่าช่องที่หนึ่งก็คือ อ่าแปดเนาะ ผลลัพธ์ได้แปดนะครับ แถวที่สอง ได้สี่ อ่า แถวที่สามได้หนึ่งนะครับ แล้วก็แถวที่สี่ได้สอง จากนั้นก็จะเอา ผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับแถวที่หนึ่งเนาะแปด ฝั่งนี้เป็นเก้า ฝั่งนี้เป็นเจ็ดนะครับ แถวที่สอง สี่ สี่แล้วก็ห้า ฝั่งนี้เป็นสาม แถวที่สาม หนึ่ง หนึ่งแล้วก็สอง ฝั่งนี้ก็เป็นเป็นศูนย์นะครับ แถวที่สี่ สอง สองแล้วก็สาม ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งนะ อ่าก็ได้มาครบทั้ง สิบสองช่องนะครับ <coughs> ต่อไปก็จะมา หาเลขเด่นเลขรองนะครับอ่าซึ่งเลขเด่นเลขรองนะครับลุงตั่นก็จะ พิจารณากลุ่มตัวเลขในตาราง <coughs> ที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับงวดประจำวันที่สิบสามสิงหาคม ลุงตั่นให้เด่น เด่นห้านะเด่นห้ารองสองนะครับ อ่าพี่น้อง เอฟ ซี ชอบห้ารูดห้าชอบสองรูดสองนะครับ อ่าทีนี้มาดู ชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์เนาะจับคู่ วางเป็นชุดสองตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ คู่ โดยจะเริ่มนะครับโดยจะเริ่มจาก ตัวเลขนะครับที่มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะ คู่แรกเนาะลุงตั่น ให้ที่ ศูนย์ ศูนย์สามเนาะ หนึ่งสอง สองสอง สองห้า สามหนึ่ง อ่า แถวต่อมาก็คือ สี่ศูนย์ สี่แปด ห้าแปด ห้าเก้า อ่าแล้วก็เจ็ดสี่เนาะอ่าก็ได้มาครบทั้ง สิบชุดสิบคู่นะครับอ่าต่อไปก็จะมา พิจารณากลุ่มตัวเลขอ่าที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุด อ่าเมื่อเทียบสถิติ สามสี่งวดที่ผ่านมาเนาะโดยจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางนะครับเป็นตัวเทียบอ่าซึ่งลุงตั่นจะ เน้นให้หรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ อ่า คู่แรกเนาะลุงตั่นมองไปที่ แถวที่ สองที่สามเนาะเป็นคู่ เป็นคู่ซ้ายนะครับ ก็คือคู่นี้เนาะ ศูนย์ สามนะครับ ต่อมาก็เป็นแถวที่ แถวที่สามที่สี่เนาะ แถวที่สามที่สี่นี่คู่ตรงกลางเยื้องไปขวา ลักษณะนี้เนาะ สองสองนะครับเป็นคู่เบิ้ลแล้วก็ ต่อมาก็เป็นแถวที่สองที่สามเหมือนกันนะครับ เป็นคู่ คู่ขวาเนาะ ก็คือตัวนี้นะครับ สองห้า แล้วก็แถวที่ สามที่สี่นะครับ แถวที่สามที่สี่นี่ ขวาเยื้องมาตรงกลางนะครับลักษณะนี้เนาะ สามหนึ่ง อีกคู่หนึ่งเป็นแถวที่ แถวที่หนึ่งที่สองนะครับ คู่ขวาเนาะ คู่ขวานะครับก็คือตัวนี้เนาะ ห้าเก้านะครับ อ่าก็ได้มาครบทั้ง ห้าคู่นะครับจากสิบคู่นะครับตัวที่ลุงตันเน้นให้ หรือว่าวงให้นะครับก็คือตัวที่มามากกว่าหนึ่งครั้งนะครับเมื่อเทียบสถิติ สามสี่งวดที่ผ่านมานะครับ แต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้นะครับ มาหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้ มาดูหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ ลุ้นสามตัวนะครับก็สามารถ นำไปใช้ได้นะครับ กรณีที่ ชอบ ชุดสองตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้นสามตัวได้นะครับซึ่งใน งวดนี้เนาะงวดวันที่สิบสามสิงหาคมนะครับลุงตันให้ ให้ศูนย์เนาะ ให้ศูนย์กับสามนะครับเป็นหลักร้อยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์และก็กลุ่มตัวเลขที่ ลุงวางไว้ให้นะครับถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะก็สามารถ จับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ในงวดนี้เนาะ ลักษณะของผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็จะมีตัวเลขที่ ใกล้เคียงกันเนาะหรือว่าไล่เลี่ยกันเนี่ยอยู่ คู่หนึ่งนะครับก็คือแถวที่ สามที่สี่นะครับ ผลลัพธ์ได้ก็คือหนึ่งกับสองเนาะ กรณีแบบนี้ก็เวลาวาง เลขในตารางซ้ายขวาเนาะก็จะ มีความเหมือนกันเนาะ ก็มีโอกาสที่จะ จับเป็นคู่เบิ้ลให้ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่การเทียบสถิตินะครับก่อนจับชุดสองตัวนะครับหลังจากที่ มีการเทียบเรียบร้อยแล้วเนาะ ลุงตั่นก็วางเบิ้ลไว้ให้ หนึ่งคู่นะครับ ซึ่งกรณีที่ผลลัพธ์ มาในลักษณะนี้เนาะก็มีโอกาสมาเบิ้ลได้เช่นกันนะครับ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ